ถ้าเพื่อนเจอนัวเข้าไปช่วยเพื่อนด้วยถ้านัวเนี่ยนัวหนึ่งเนี่ย เป็นไงเป็นไงเป็นไงไอ้เหี้ย
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
โอ้ลุงสุดตี
อะไรกันอะ
น่าจะต่อยกันครับ ลุงต้องโชว์แล้วต่อย
ไม่เอาดิมันยังแพ้กูอยู่เลยไอ้เหี้ย
นี่ซื้อให้เขาเหรอ
อืมน่าจะให้มั้ง
นี่ใจดี เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยใครเห็นเขาบอกกูต้องไปขอวัดคอยไก่เฉินอะไรสักอย่างอ่ะ
ใช่ครับต้องมีวัดคอยติดตัว
นี่นี่ลุงลุงลุงที่ผมไปก่อนผมผมมีอยู่ผมมีเยอะ
เอ่อ หนึ่งหนึ่งเจ็ดมันเอาไปทำอะไรอ่ะ
มันต้องมีไว้ครับลุงถ้าขึ้นกับขึ้นขึ้นรายชื่อกับสภาแล้วถ้าไม่มีก็คือถ้าเขาตรวจเจอก็คือแก๊งแตกเลยครับ
อ๋อ แล้วคนปล้นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ ในกรณีที่ตีกันอ่ะถ้าตีกันใช่ไหมลุงสมมติว่าเราเข้าตู้แล้ว
อยากน้องเขาอยากเล่นหมัดเปล่าด้วยมันก็เล่นหมัดเปล่าเขาไป
เขาเขาให้ดีเลยหนึ่งเออยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ไม่ไม่
คนน่ะน้องมีคน
ด้วยเล่นไปสนุกสนุกครับ
หรือเล่นหมด
ครับผมขอ
ไม่ไม่ไม่น้องเขาขอคนเท่าครับถ้าใครชนะเอา airdrop
เจ็ดเก้าศูนย์ครับพี่
เดี๋ยวมึงลงไปเล่นเลยพวกมึงอยากต่อยอยากเล่นน่ะก็ลงไปเล่นเลย
นี่นัวหมัดเหรอ
น้องขอน้องขอครับมือเปล่าคนเท่าครับมือเปล่าคนเท่า ไม่มีปัญหาหรอกให้เขาไปเถอะ
คลิกซ้ายค้างได้ว่ะ
airdrop เอง
พี่เฉิน
ต่อยเลย
พี่เฉินลุงกับสาธุแล้วก็โอเลี้ยงผมให้เดี๋ยวรถคอยไปละคนละหนึ่ง
หนึ่งสี่
โอเคเยี่ยมเลยครับ
หนึ่งสี่หก
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสี่หก
คนใหม่ไว้เว้ย
ขึ้นของ airdrop ไปขึ้นของ airdrop ไป
หนึ่งสี่หก
แล้วก็ถามเขาว่ากี่คน
หนึ่งสี่หก
airdrop รอเลยครับ airdrop รอเลย
หนึ่งสี่หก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 หนึ่ง
พี่ให้อะไรอะไรอย่างเท่าไหร่นะพี่
อย่างละสามอย่างละสาม
หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หก
พอแล้วมั้ง
อันนี้ก็พูด
ชายมันชอบถามกันเลยมันก็เลยพูดรัว
เล่นคนเท่าเลยครับเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
เวลามึงกระจาย
ขึ้นยาไหมขึ้นยาไหม
ยาไม่ต้องครับ
เพไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
เวลามึงกระจายแบบเนี้ยมึงพิมพ์โพสต์ทวิตไปเลยเลขมึง
ใครโอนเงินมา
ในตู้ลุงมีเกาะกับ เอ ดี ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีเดี๋ยวค่อยไว้ก่อนก็ได้หลง
ให้เดี๋ยวผมเอาให้
ได้ได้ได้
เออเขาขอคนเท่าไม่ปั๊มยาไม่ เอ ดี ก็คือต่อยสนุกสนุกอ่ะใครชนะก็เอา airdrop ไปสนุกสนุกไป
ใส่เกาะบางแล้วไปไปแล้ว
ไม่ต้องเปลืองของเออถ้าใส่เกาะไปแล้วเนี่ย ยืนแล้วก็เอามีดแทงละลายเกาะทิ้งไปเลยเออเอาคนละคนไม่ใส่เกาะก่อนก็ได้ เขาขอมือเปล่านะมือเปล่า
ใส่ไปแล้วอ่ะพี่
จะเล่นนะใครจะเล่น
ไม่ก็ละลายเกาะทิ้งไปก็ได้
อ๋อจะใส่เหมือนกัน
ตีนี่กูอยากลงไปเล่นอ่ะ
ใส่
เอาได้ครับลุงเดี๋ยวลุงลงเล่นครับลุงเล่นให้ลุงเล่นให้ลุงเล่นให้ลุงเล่นลุง
ไอ้เหี้ยตอนตี
ไม่ไม่ไม่
ต่อยกับแม่งแม่งใส่เกาะใส่ผมบอกไม่ใส่
บอกเขาสิบอกเขาสิว่าไม่ใส่เกาะไง
ใส่พี่เชื่อผมดิมันใส่ทุกคนเลยบอกว่าใส่เกาะเลย
ใส่แล้ว
เดี๋ยวบอกให้มันใส่เกาะทุกคนไปเลยจบ
ใครใส่เกาะกูแทงให้มา
ไม่ต้องนี่นี่นี่ไม่ต้องบางนี่อย่างนี้ดีสุดเว้ยให้มันใส่เกาะกันหมดทุกคนไปเลยจบแค่แหละ เออเดี๋ยวบอกให้
ชุดต่อยต้องมีกูอ่ะใน DOOWHITE อ่ะแค่นั้นแหละ
ลุงถึงเวลาของลุงแล้วล่ะถ้าใส่เกาะแล้วต่อยนะ
ได้เลย เอาบอกอ่ะชุดต่อยใน DOOWHITE ต้องมีกูแค่นั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เรื่องร้านจิตเอาดิ
ยี่สิบสองคน
เรื่องร้านจิต
เดี๋ยวได้เจอจบโลไปแล้วสองคนตอนเช้าแค่นั้น
ใช่หรอ
ใช่ครับแต่มัน
ให้จิ้มหรืออยากมาเองเอา
เออขอยี่สิบสองคนเดี๋ยวเรียกให้เดี๋ยวเรียกให้มาดิเดี๋ยวเรียกให้ เออกูเรียกใครออกไปยืนตรงตรงเข็ม แวน โทนี่ เกียร์
ไม่เชิญอันนี้
หลง
ต้องแจกก่อนต่อไหมพี่
ลุงครับ
ต้องแจกแล้ว
ไอซูพี่ไอซูไอซู
เอ็ม
ไอ้หลงมันต่อยเป็นเหรอวะ
ไอโจ
เดือง
สู้เขาได้ไหมนี่
บังก็ให้กูเป็นบุญว่ะกูเห็นมึงต่อยว่ะไอ้สัตว์
บิด
พี่เกจะตอนนั้นว่าพี่เกที่พี่ไปดูอ่ะยี่สิบสองยี่สิบสองแบบนี้เลยพี่จำได้ไหมพี่
ชิป ดุย
บังก้อนๆเลยอ่ะ
ไอ้นุกไอ้นุกก็ต่อยหมด
บังกลับมานี่ บังกลับมา
โอ้โหไอโชต่อยได้พี่ไอโชต่อยได้
หักหน้าจัดหักหน้าจัด
ได้กี่คนนับมึงจับกลุ่มจับกลุ่มให้หน่อยกี่คนแล้วจับกลุ่มเป็นสิบสิบเป็นสิบสองกลุ่มก็ได้จับให้หน่อยกี่คนแล้ว เดี๋ยวจะถามใครอยากเล่นให้ลงไปเล่น
พี่ตื่นเต้น
ให้หน่อยจับ
วันนี้วันนี้นะ
เพื่อนดึงเพื่อน
บางบางบาง
ไม่ถอดเสื้อยังไงอ่ะ
กูบางนี่บางกับกู
โชว์
บางอยู่กู
ไม่ได้ครับลุง
สิบสามคนแล้วสิบสามคนแล้วโชว์มาพี่โชว์มา
ไอโชว์
คุณอยากคุณอยากเล่นใช่ไหม
โชว์มา
เอาเลยเอาเลยเพื่อน
ไม่เขียนไอโชว์
แต่ไม่แต่แต่
บอลไปแซมไปบอลแซมไป
ไอเทสต่อยเทสต่อยเป็น
อยากเล่นไหมไม่เล่นได้เล่นได้อยากเล่นไหมเดี๋ยวกูจะถามว่าใครอยากเล่นอยากเล่นไหม
ไอเทสต่อยเป็นไหม
ต่อยไม่เป็นต่อยไม่เป็นอะไร
ใช้ทั้งหมดที่
มามาต่อยเป็น
เทสไปเทสไป อยากเล่นอีกครับเอา
เอาเพนออกช่องไปเลยนะ
ใส่
ไปโอเลี้ยงไป
ใส่
โอเลี้ยงไป
ด้วย
ใครอยากเล่นอีกเอายุเอางี้เอางี้สาธุไปสาธุไปเอาคนใหม่ๆไปเล่นก่อนให้เขาไปลองเล่นหน่อย ว่าลูกนี้มีผลกับไอ้นะ
แต่ก่อนรอบเดียวพอนะ
เพิ่งนะไข่คนหนึ่งใช่ไหมคนหนึ่งใช่ไหม
อ๋อหมดแล้วพี่
ไม่ไข่คนเดียวใช่ไหม
พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับ
บอลบอลบอล
ขาดคนนึงพี่
อีกคนหนึ่ง พี่บ่าวไป
ใช่ใช่
ว่าไงพี่
ไม่เกาะไม่ปั๊มยาเอ้ยเออฟัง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  ไม่ปั๊มเพนไม่ปั๊ม เอ ดี ใส่เกาะใส่ไปเลยตัวหนึ่งจบแล้วก็ไม่ใส่อีกแล้ว
มึงฟังนะง่ายๆเลยถ้ามันถ้ามันปั๊มมึงก็ปั๊มถ้ามันใส่เกาะมึงก็ใส่แค่นั้นเอง
สิ่งที่ยากสุดครับผมคืออะไรปะ จำชื่อดูไว้ทั้งหมดเนี่ยคือความฝันของผม ตอนนี้เลยนะ ผมต้องทำความฝันของผมให้สำเร็จก่อนอย่างแรก
ถ้ามันใส่เกาะมึงก็ห่อแม่งเลย
มันมันมีรอบหน้าอีกมันไม่ใช่รอบสุดท้ายอยู่แล้วมึงเล่นไปเถอะ เอาให้ให้คนใหม่ๆได้เล่นก็ได้สนุกสนุกเล่นไปเถอะ
เสียเวลาแล้ว
รอบหน้ากูได้เล่นเล่นไปเถอะเออ
ดูลุงด้วยลุงชุดดำนะเว้ย
เฮ้ยเออเอาเลยเอาเลยเล่นเลยเอาเลยลุงลุยเลย
ลุงลุงกับโอ๊ตไอ้ลุงกับสาธุชุดดูชุดดีๆ
มึงเปิดดิ
เดี๋ยวไอ้พี่โชว์พี่โชว์เล่นกับผม
ถ้าเพื่อนเจอนัวเข้าไปช่วยเพื่อนด้วยถ้านัวเนี่ยนัวหนึ่งเนี่ย
นัวหน่อยนัวหน่อย
นัวมันดินัวมันดินัวมันดิ
นัวเองนัวเอง
ตัวหลังอะทำไมทำไมอยู่ยังไง
หน้าที่ไม่เรื่องมาดิ
ไม่เล่น โจพี่ช่วยโจพี่ช่วย
เต็มขับสวย
เฮ้ยเหี้ยผิดไอสัตว์ ไม่เป็นไร
เทสเทสหลังเข้า
เฮ้ยไอแซมดูตัวนี้
มา
ค่อยๆเล่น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 
ปล่อยคลิปเลยปล่อยคลิปเลย
ทีละคนทีละคนทีละคนโจ โจเล่น
ตัวเดียวหรือตัวเดียวค่อยๆเล่นก็ได้
โคตรแน่นอนเลยว่ะ เจ๊เคแน่นอนว่ะ อุ้มเขาด้วยอุ้มเขารวมกันอุ้มเขารวมให้หมอด้วยเพื่อนอุ้มเขารวมให้หมอไปอุ้มเรารวมให้หมออุ้มเขารวม
ต่อยดูไว้ว่ะพิมพ์ต่อยดูไว้ว่ะ
สนุกทำไหล เดี๋ยวรอบหน้าก็ได้เล่นอีกมึงเชื่อกูสิเขายังไม่มีอาวุธอีกยาวมึงลองเหอะมึงเชื่อกูดิ
โอ้โหจานสุดท้ายจานสุดท้ายจริงๆใครมีข้าวไหมเอาให้ชาลีหน่อย
พี่ซิงออก
เป็นไงเป็นไงเป็นไงไอ้เหี้ย
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
โอ้ลุงสุดตีน
กูสามประสานสามประสานไอ้เหี้ยสามประสาน
อายุไม่มีผลต่อการชกมวยเหรอลุง
กูนะกูฝึกมา
ต้องต่อยเส้นไม่ยึดเลยเหรอครับ
ไม่ไม่ชิว ความฝันกูตอนเนี้ยรู้ไหมความฝันกูคืออะไร
เป็นนักมวยเหรอ
จำชื่อดูไว้ทั้งหมด
ไม่มีครับพี่
<laughs>
เอออันนี้เฉลยด้วยเฉลยด้วยครับ
ไอชิปมีข้าวอีกเปล่าเอาเอา
เขาจะเดิมพันอ่ะมันได้ยินเขาจะต่อยเดิมพันเมื่อกี้
เอาแขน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 
เขาบอก
แขน
ไม้ผัดต้องมีแน่เขาบอก
เอาแขนเอาแขนเอาแขน
ได้ได้เขาจะเอาก็เล่นกับเขาดิสนุกสนุกเอาปะล่ะเอาปะล่ะอยากเล่นปะล่ะลุงอยากเล่นไหม
อยากได้แบบไหน
ได้หมดได้หมด
โอเคเดี๋ยวจัดให้ถ้าเขาอยากเล่นเดี๋ยวจัดให้เลยจัดให้
ทำให้พี่บังนะครับ
ไอเชี่ยมันว่ะ
ต่อยต่อยไงพี่บัง
ไม่สาธุ
ขอข้าวหน่อยครับขอข้าวหน่อยครับ
เพื่อบังอ่ะผมขึ้นในใจตลอดมันนี้เพื่อบังมันเพื่อบัง
ขอข้าวหน่อยกระเป๋าหนึ่งศูนย์สามเจ็ด
ไม่กระเพกอ่ะไอ้ที่เชียโดนลุมอ่ะ
ใครมีข้าวไหม
ก๊อตอยู่ไหนวะก๊อต
หนึ่งศูนย์สามเจ็ด
แอบปั๊มเพลงก็ไว้อ่ะแอบปั๊มเพลงก็วะ
ใครเป็นคนล้มคนแรกวะตูก้าปะตูล้มปะ
แถบหลัง
ตูตูล้มคนแรกวะตู
ใช่เราเด็กแถบหลัง
ใช่ครับพี่ใช่
มันลุมซูก่อนเลยเหรอ
สามสามหนึ่ง
มึงเหลือเยอะปะเกียร์
เหลือครึ่งหนึ่ง
จากไอซูล้มผมก็โดนลุม
เกือบเกือบครึ่ง
ที่กูเห็นมันเกาะแตกตะกี้แล้วไอ้
พี่พี่พี่
เกาะแตกที่แบบมันทำยังไงวะไอ้ที่เกาะแตกแบบมึงได้
มันเปล่า
ไอ้ที่มันแบบคลิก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 
เกาะทั้งเลือดรถไหมครับ
ที่
ใช่ใช่ใช่ปะ
รถคู่รถคู่
มันทำยังไงอ่ะ
สุ่มใช่เหมือนมันสุ่มเลยอ่ะ
มันทำยังไงอ่ะกูเห็นมึงเกาะแตกไวมากเลยอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ลุง
ทำไง
แต่นะ
มันก็ต้อง spacebar ช่วยอะลุง
อ๋อ spacebar ย้ำใช่ไหม
แบบว่าต่อยมาปุ๊บเด้งเลยเด้งไปเลย
ตอนเอาไงพี่
แต่มันต้องใช้สตินิดนึงอะลุง
ที่โรนที่ใครเนี่ย
ฟัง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 มึงเคยเด็กกี้แคสปะ
เดี๋ยวมันก็ท้าหนึ่งหนึ่งลุง
ผมบอกให้นะ
หนึ่งไม่ไม่เอา
ไม่ไม่ผัดใช่ป่ะไอ้บอล
ผมยังไม่ฝึกขาแข็งเลย
ใช่หรอมึงกันนะ
ใช่ผมยังขาแข็งไม่เป็น
ฮัลโหลครับลิกพี่เกียร์ครับ ขอแก้
แก้อะไรอ่ะ
ไอ้บอลมันจะขอแก้
อ๋อแก้อะไรแก้อะไร
ห้าไม่ผัดครับ
เนี่ยมันไม่ยอมเนี่ยดูดิ
เออมึง
เอาไง
แก้ไหมล่ะน้องว่าไงพี่ว่าไง
เอาไหมล่ะกูกล้าเสียนะ
ว่ามึงไหวเว้ยกูว่ามึงไหวเว้ยจริงๆกูเชื่อมั่นในตัวมึงเว้ย
พี่เกียร์
ครับครับ
ขอแบบเป็นแก้เป็นไม้ผัดแต่ผมเดิมพันแบบกล่องตีอาวุธร้อยชุดได้ไหมร้อยกล่อง
อุ้ยอุ้ย
นู่นไปหาพี่เฉิดเลยนู่น
ปะ
เฉิดเลย
ไอ้บอลหลายบาทเลยนะไอ้สัตว์
มึงไหวเว้ยมึงไหวเว้ยมึงไหวเว้ยบอลตั้มตอสเว้ยมึงไหวเว้ย
ครับครับ
ในตัวมึงเว้ย
ไม่ทำให้แฟน
ลุงก็รู้
ใช่มึงอย่าทำให้พวกกูผิดหวังเว้ย
ผมขอแก้เป็นไม้ผัดเดิมพันเป็นกล่องตีอาวุธร้อยชุดได้ไหมครับร้อยกล่อง
ไม้ผัด
ใช่
ตีอาวุธร้อยกล่อง
กล่องตีอาวุธร้อยกล่องใช่ครับกล่องละร้อย
ล้านหนึ่ง
ร้อยกล่อง
ล้านหนึ่งนี่แล้วกันผมขอลองดูสักห้าสิบจะเล่นกันบ่อยๆดีป่ะ
ได้ครับ
ว่าไม่ได้เดียวหรอก
เล่นกันไม่ต้องตายเล่นไม่ต้องตาย
ไม่เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นกันยาวๆอยู่แล้วเพราะว่าว่าพวกบอลจะมีอาวุธกันครบๆใช่ไหมล่ะถูกปะล่ะ
ได้ครับเอาเอากี่กล่องครับ
ห้าสิบกล่องก็ได้
สิบกล่อง
เออห้าสิบกล่อง
ขออนุญาตปั๊มเพจเลยแล้วกัน
ไม่ไม่เป็นเออจะเอาตรงนี้เลยเหรอหรือไงหรือจะเอาตรงไหน
เอาเอาที่อื่นก็ได้เอาที่เอา
โรงพยาบาลไหมไปนอนโรงพยาบาล
ก่อนพี่น้องเราไม่พอ
เฮ้ย
ไปนอนโรงพยาบาลเลยก็ได้ครับจะได้เปิด
มันมันยัดตรงนี้แล้วพี่ดูดิมันยัดตรงนี้แล้ว
ไม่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 เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปนอนโรงพยาบาลก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยนัดก็ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวจัดการไปที่ไหน
กระลานเขียวแล้วกันโอเคไหม
เจอกันแลนเขียวได้ครับตามพี่ต๊อดไปทุกคนทุกคนไปแลนเขียวเดี๋ยวกี่คน
โอ้โหแล้วให้กูปั๊มยาทั้งละสามอัน
ไอเลยพี่จะปั๊มเพื่ออะไรเพื่อนมีตั้งโอ้โห
เฮ้ยบอล
ครับลุง
มึงอย่าทำให้แฟมเสียชื่อนะไอสัตว์
ลุงผมมั่นใจว่าไม้ผัดเราชนะ
เออมึงมึงโอเคโอเคมึงอย่าให้ทำแฟมเสียชื่อนะไอสัตว์
เราไม่เสียชื่อว่ะพี่จริงๆไอ้ลุงรอดูเลยแค่นั้นแหละ
ขนาดมึงไว้เหลือง
โอ้ยดิมันขึ้นทุกรอบจริงๆได้อะไอแวน แวนไปไหนอะ
นี่นี่นี่
ไหนอะ
มาคำนี้
ไอ้แวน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 คนนี้ไปก็ได้พี่จะไปนอนละให้ลุงสอนนี้ไปก็ได้ พี่ไปนอนละ ไม่ใช่มึงลงไปอีกควาย
โอเคโอเคจอจออะไรเกี่ยวแล้วกัน
ไปกับลุงสิเออ
เฮ้ยนี่มันนักแข่ง พับจี สปอร์ตด้วยว่ะ เอฟ ซี ครับ ทางไหนวะแอน มันดูเลี้ยวยากๆวะ
ขวายาวเลยตรงเข้าเมือง
กูไปเปลี่ยนชุดก่อน อะไรนะไม่ได้ยินเลย
แต่งชุดเสร็จประชุมบ้าเป็นชุดเป็นชุดเสร็จประชุมที่ลายเขียว
เนี่ยแม่งโคตรแรงเลยรถเนี่ยไอ้เหี้ย สามดอนวิ่งได้แค่นี้เหรอวะ ที่ในเมืองมีสามดอนด้วยเหรอ
มีบ้ามี
เนี่ย
เฮ้ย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 
มันดิฟไม่มันเลยอ่ะรถมันเบรกเยอะไปอ่ะ ดูรถมันเบรก